สวัสดีค่ะ
แต่ว่าสวัสดีดูแต่เด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหายางเลาะตลาดค่ะเป็นตลาดเช้านาด้วงค่ะพี่น้องตรงกับมือหาคำอยู่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเขาไปหาเลาะเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามีหยังแปลกๆตาบ่มื้อนี้คนน้ำพองบ่ได้ไปหาอยากหากินทางโคกได้พาพี่น้องมาหายางเลาะตลาดค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีหยังแปลกหูแปลกตาบ่ค่ะไปค่ะพี่น้องค่ะก็เจ้าสิไล่คนน้ำพองหนีแล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งค่ะ
สร้างมันน่ะเลี้ยงนั่น
นี่แหละ
ไก่ค่ะพี่น้องไก่สี อีกคือเก่าล่ะค่ะนี่ เป็ดแม่เบิดค่ะนี่ อันนี้เป็ดหยังนี่
นี่ล่ะมองกันยูทูบเบอร์ที่ตายมองว่าเป็ดเมียเบิดนี่ล่ะ
<laughs> เป็ดแม่เบิดค่ะพี่น้องเอาเป็ดแม่เบิดได้นั่นค่ะนี่
นี่ล่ะมองยูทูบเบอร์ที่สลบ
ไก่ค่ะพี่น้อง จะต้มขนมค่ะ ขนมหลายอันหลายแนวค่ะ โดนัทค่ะพี่น้องค่ะโดนัทค่ะ โดนัทแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ หลายรสค่ะ ก็สิมีน้ำพร้อมเด้ค่ะนี่
แบบนี้ใช่ไหม
แก้วละ10
ตลาดหลอด
บาท เป็นเกิบเป็นรองเท้าค่ะพี่น้อง
เรียกว่า
ไปหาเบิ้งค่ะพี่น้องไปหาเบิ้งว่ามันมีหยังแปลกหูแปลกตาบ่มื้อนี้ เป็นเกิบเป็นรองเท้าค่ะพี่น้อง ร้านนี้ร้านใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ คนก็หลายค่ะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าฝนมันบ่ตก ฝนบ่ตกตลาดนัดคึกคืนค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันมีหยังแหน่ เสื้อผ้าหน้าแพรค่ะพี่น้อง ยาสมุนไพรค่ะพี่น้องค่ะ ยาสมุนไพรหากใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แม่นหยังนี่บาทนี่เฮ็ดหยังนี่บาทนี่
เกลือหอมเกลือหอมค่ะ ขายเกลือหอม
เกลือหอมอโรมาค่ะ อันนี้เอาไปใส่ในตู้เสื้อผ้าบ่
แม่ในตู้เสื้อผ้าห้องนั่งห้องนอนในรถ
อืม
ในรถได้ทุกที่ที่มีกลิ่นอ่าง
อันนี้กินหยังดาวนี่ มีหลายกินค่ะพี่น้องชากุระก็มีดอกโมกดอกโมกมะลิ อันนี้ขายถุงละเท่าใดล่ะแม่ค่ะ
3 ถุง 50
ถุงละ20 3 ถุง 50พ่อค้าเพิ่นดูค่ะเพิ่นพ่อค้าสำบายสำบายค่ะพี่น้องเพิ่นเนี่ย นอนเอ็ดเลดอยู่เทิงอูพุ่นค่ะพี่น้องพุ่นให้ตั้งแต่ย้ายเพิ่นขายผู้เดียวเอาเปรียบกันโพดเด่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องว่าบ่
มามามาค่ะแม่ดูกันเลยจ้า
หอมค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะไปใส่ตู้เสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรค่ะพี่น้องค่ะ ของอยากของกินก็หลาย มื้อนี้คนก็หลายคึกคักค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันบ่ตก ฝนบ่ตก เสื้อผ้าก็ขายดิบขายดีค่ะ
นะครับ อยู่ทางด้านนี้
แต่ว่าโซนทางนั้น
นะครับ ทุกอย่าง
แต่ว่าโซนทางนั้นสิเป็นพวกเสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ปนกันกับมือหนึ่ง ของใช้นิดหน่อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากสิเป็นทางโซนเสื้อผ้า เสื้อผ้ามือสองค่ะ อยู่ในหั้น มันสิเป็นเดิ่นบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่านำสองข้างฝั่งทางนี่สิเป็นน้อยๆ อ้อเจาะแอะแกะดอกค่ะ แต่ว่าอยู่ในเดิ่นพุ้นมีแต่ร้านใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้อง คนน้ำพองบ่พาพี่น้องย่างไปดอกค่ะ มันข้ามทางยาก รถมันหลายค่ะพี่น้อง
สินค้าราคาโรงงานนะครับ จะเป็นถังฝาปิดลดราคา 20 บาทนะครับ คุถังเบอร์ 10 บาท
นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพองให้เด้อค่ะ แล้วมาคลิปหน้าคลิปใหม่เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ มาหายางเลาะตลาดคือเก่าค่ะพี่น้อง
นะครับ จะเป็นพวงตากผ้า
หายางเลาะตลาดคือเก่า
20 บาท ถังสแตนเลสลดราคา 20 บาท
คลิปนี้คนน้ำพองขอตัวก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ